เอ๋ อ่วมอัยการสั่งฟ้องฟาร์มไก่รุกป่าสงวน ถ้าผิดจริงคุกไม่ต่ำกว่า 30 ปี ล่าสุดรายงานข่าวจากกมธ.แจ้งว่าสำหรับความผิดของนางสาวปารีณา ไกรคุปต์อดีตสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐเป็นการทำความผิดตามกฎหมายหลัก4ฉบับได้แก่พรบป่าไม้ 2484 พรบป่าสงวน 2507 พรบน้ำบาดาล 2520 และพรบประมวลกฎหมายที่ดินทั้งนี้เฉพาะในส่วนความผิดตามพรบป่าไม้ 2484 พรบป่าไม้ 2507 ในกรณีรุกป่าเนื้อที่เกินกว่า 25 ไร่มีโทษจำคุกไม่ต่ำกว่า 10 ถึง 20 ปีโทษปรับ 200,000 ถึง 2 ล้านบาทโดยหากรวมความผิดทุกกระทงนางสาวปารีณา ไกรคุปต์อาจจะมีโทษจำคุกถึง 30 ปีเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ